สวัสดีค่ะ วันนี้นิดเอาเด็กๆมาผูกไว้ฝั่งนี้นะ เขาจะได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ นี่ก็ชอบ ถ้าร้องเนี่ยแสดงว่าอยากเข้าบ้านนะ แต่นี่ยังสนใจนู่นนี่นั่นอยู่เลยนะคะ สามารถลงกระโดดลงมาได้นะ ตรงนี้เมื่อกี้นิดยืนดูแล้วนะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะเป็นยางยืด ไม่ต้องกลัวว่าจะรัดคอนะ นิดก็คอยดูอยู่ตลอดนะคะ ถ้านิดเอาเด็กๆออกมาข้างนอกเนี่ย นิดก็จะนั่งอยู่ข้างนอกตรงนั้น ตรงที่นั่งเรานะ แล้วก็ดูทีวีไปด้วยนะคะ ส่วน Lizzy นิดปล่อยอย่างที่บอกนะ ปล่อยทุกวันนะคะ วันหนึ่งก็ 2-3 รอบ พอเขาเบื่อเดี๋ยวเขาก็เนี่ยมานั่งรอตรงบันไดนะ แล้วนิดจะคอยเปิดประตูให้เขานะคะ คือจะคอยมองตลอดนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ นิดลงไปปั่นผ้าข้างล่างขึ้นมา คือ Lizzy นั่งรออยู่ตรงเนี้ย คือเอ็นดูนะ เขาก็ทนนะคะ ไม่หนีไปไหนนะ นั่งรอให้แม่มาเปิดประตูให้ นี่ก็เมื่อกี้ได้ยินเสียงนิดหน่อยนะ อยู่ข้างบ้านนะคะ Lizzy นั่งอยู่ตรงนั้น จะหาจับหนูไม่ยอมเข้าบ้านเนี่ย เรียกก็ไม่ยอมมา Lizzy komm สงสัยยังสนุกอยู่ นิดไม่วิ่งไล่จับนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาเตลิดนะคะ ปล่อยเขาไปเดี๋ยวเขาอยากกินหรือว่าอยากเข้าบ้านนะ เดี๋ยวเขาก็มายืนหน้าประตูนะคะ มันนั่งเล่นอยู่แถวนี้แหละ ใครแอบอยู่ตรงนั้น ฮะ Lizzy นี่ตะโกนเรียก Lizzy Lizzy แป๊บเดียวนะ เขาก็ได้ยินเสียง มานี่แล้วไม่ต้องกลัวลูก Komm โอ้กลัว จะไปเข้าฝั่งนู้น เขาก็จะไปตรงที่แบบเงียบๆนะคะ นั่น แป๊บเดียวนะ รู้ที่ <laughs> ไปเข้าทางบ้านเพื่อนบ้านแล้วก็กระโดดข้ามรั้วไปนู่น โอ้ย เดี๋ยวก็ไปเจอกันฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดู เนี่ยเขาชอบเดินเล่นอยู่แถวนี้แหละ ถ้าได้ยินเสียงกลิ้งกลิ้งกลิ้งอ่ะ นั่นคือ Lizzy นะคะ มาแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ ฮะ เจออะไรบ้าง สนุกไหม เห็นลูก เห็นลูก ได้ยินเสียงลูก มาทางนี้ Lizzy ไปทางนั้นเห็นไหมเนี่ย <laughs> จ๊ะเอลูกพอได้ยินเสียงแม่ก็นะ เอาแม่อยู่ข้างหลังทีก็แม่อยู่ข้างหลังลูก นู่นแม่อยู่นู่น เห็นไหมนู่น อยากเข้าบ้านยัง ฮะ หิวกันหรือยังเนี่ย นิดพาออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ เห็นไหม Lizzy อย่างที่นิดบอกนะคะว่า Lizzy เขาเป็นแมวจากข้างนอกบ้านอยู่แล้ว เขาก็เลยแบบชอบที่จะออกข้างนอกบ้าน ฮะ ว่าไงคะ จริงหรือเปล่า แล้วเราอะ อยากเข้าบ้านยัง ถ้าไม่ร้องก็คงไม่อยากเข้าอะเนาะไปทางนู้นลูกเชือกมันตึง ตายตายบลูเบอร์รี่แม่ตาย โอ้ย นี่ก็เพิ่งรดน้ำนะ รู้สึกว่าจะแห้งไปนิดนึง ไปไหมไปฝั่งนู้นกันไหม แพนด้าเบื่อหรือยัง ไปฝั่งนู้นดีกว่านะ Lizzy จะไปไหน จะไปเที่ยวอีกแล้วเหรอ คือแมวนิดเขาจะออกทางนี้ลำบากนะคะเพราะมันไม่มีที่เลยเขาก็เลยจะต้องไปออกทางบ้านเพื่อนบ้านนะเดี๋ยวบางครั้งก็มุดรูตรงนี้นะคะบางครั้งก็ข้างบนนู้นแล้วก็กระโดดข้ามไปเพราะว่าตรงนี้จะมีรูเล็กๆแต่ว่า Lizzy อาจจะข้ามไม่ได้นะแต่ว่าเด็กๆข้ามไปได้นะคะ ก็เลยนี่แหละ ถ้านิดปิดประตูเขาก็รู้ทางเข้าละก็คือจะต้องอ้อมไปทางบ้านเพื่อนบ้าน ใช่ไหม Lizzy ถ้าได้ยินเสียงรถจดหมายหรือว่าคือรถไปรษณีย์นะคะเขาก็จะรีบมาหน้าบ้านเลยนะก็คือจะรีบจะเข้าบ้านนะคะแต่เข้าไม่ได้เพราะว่ามันมีกรงอยู่เนาะ กันแมลงวันนะคะแล้วก็กันเด็กๆด้วย ดมอะไรอ่ะ หญ้าเหรอ โอ้ยมาแล้ว Lizzy ไปวิ่งเล่นไกลเลยนะเราเนี่ยฮะ อุ้ย แม่ ทำเหมือนกลัว กลัวโดนแม่ดุสิ ฮะไปไหนมาเราอะวะสู่บาย หายไป 2-3 ชั่วโมง บ้านเราไปทางนู้น เข้าบ้านเพื่อนบ้านตลอดเลยคอม นะคอม บ้านเราอยู่ทางนี้ คอม คอมเลยสิ บ้านเราอยู่ทางนี้ไปเข้าทางนั้นตลอดเลยนะ ได้ยินเสียงรถรีบกระโดดมาทันที ฮะ กลัวจะเข้าเหรอ อยู่ข้างนอกนี่แหละเดี๋ยวค่อยเข้าลูก น่าจะเป็นเสียงรถเพื่อนบ้านหรือไม่ก็ไปรษณีย์อย่างที่นิดบอกนะคือพอได้ยินเสียงปุ๊บนะคะเขาไม่เข้าทางนี้ด้วยนะกระโดดอ้อมมานู่นแล้วก็เข้ามาทางนี้ แล้วก็เหมือนเดิม กล้ากลัวๆ อยู่กับแม่ไม่ต้องกลัวนะ อยู่กับแม่ใจกล้า เก่งมากเลยเลยสิซุปปะ ดูหัวเข่านิด จากการพายเรือนะเนี่ยล่องเรือนะคะนี่ก็เหมือนกัน จากการพายเรือ มีแต่แผลเป็น น้ำ ทำความสะอาดเรื่อยๆนะคะ ยังไม่เสร็จเลยใช้เวลาอีกนานเหมือนกันนะกว่าจะเสร็จ ไม้นะคะ คือรอนานมากเลยนะแต่ละครั้งกว่าจะได้ ดูเหมือนว่า Lizzy อยากเข้าบ้านอ่ะไปไป กิ๊ ไปไป ไม่อยากอยู่ก็ไม่ต้องอยู่ เรียบร้อย แพนด้าเข้าด้วยไหม ดูเอา อยากรู้อยากเห็น นี่ก็ยังอยู่ที่เดิม จ้องน้ำเหรออยากเล่นน้ำเหมือนเราอะฮะ Lizzy กำลังจะกลับเข้าบ้านพอดี ทีก็นั่งจนจะหลับอีกแล้วฮะแพนด้าเข้าไปตั้งนานแล้วทีก็เมื่อกี้เห็นนั่งหลับ ฟินมาก คือตรงนั้นวิวมันสวยเนาะคิดว่านะคะเห็นทุกอย่างเลยก็เลยอยู่ยาว ไหน Lizzy Lizzy ไม่เข้าบ้านเหรอลูก ไหนๆกลับมาแล้วเข้าบ้านกันปะ แม่ก็นั่งนานแล้วเมื่อย อยากจิบกาแฟแล้ว Lizzy ยังเพลิน ได้ยินเสียงนกแมลงวันก็เยอะ เดี๋ยวก็บินมา อ่ะตามใจนึกว่าจะวิ่งเข้าบ้านเผื่อหิว วันนี้นิดให้น้องฟิโอน่าถูบ้าน นิดให้น้องฟิโอน่าช่วยถูทุกอาทิตย์นะคะอาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยๆก็ครั้งหนึ่งแหละ เด็กๆคือจ้องอยากจะเล่น โดนดุนะเมื่อกี้นี้แต่ Lizzy เรียบร้อยนะคะ Lizzy ไม่เคยกวนเลย อยากเล่น โดนฟิโอน่าแกล้ง ถูไปก็เล่นไปปกติเวลานิดอยู่บ้านเนี่ยนิดไม่ค่อยใช้น้องฟิโอน่าถูบ้านนะแต่วันนี้ไม่ไหวนะคะน้องฟิโอน่าดูสิกว่าจะลุกออกมานะ ก็เลย เนี่ยโดนใช้แต่เช้าเลย ตื่นสายนะคะฟิโอน่านะ Lizzy
สวัสดีครับ
เรากำลังจะทำอะไรเอ่ย อย่างที่เห็นเลยนะคะ
Mach gleich Klopapier rein. Mach gleich Klopapier rein.
โอเค อันนี้จะเป็นถังฉี่นิดนะ <laughs> เอาไปด้วยนะคะ อันเล็กๆก็พอสำหรับตอนกลางคืนน่ะ จะได้ไม่ต้องวิ่งเข้าห้องน้ำ เรากำลังแพ็คของนะคะสำหรับไปแคมปิ้งนั่นเองนะ นี่แค่เต็นท์กับถุงนอนก็ ครึ่งหนึ่งเข้าไปแล้ว แล้วไหนจะพวกเครื่องครัวของเราอีกนะคะ โต๊ะเก้าอี้อยู่ข้างบนนู้นแล้วเรียบร้อยนะ หนูมันเอาใส่แล้วนะคะ เราต้องเตรียมแพ็คของกันตั้งแต่ตอนนี้ เพราะว่า ถ้าเราแพ็คของตอนเช้าเนี่ยมันเสียเวลานะคะ ตอนนี้เราก็แบบเอาเข้าเอาออกได้ลองปรับนั่นปรับนี่ จะได้แบบ รู้ว่าเรามีพื้นที่เหลือหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ ทุกซอกทุกมุมนะคะ ยัดเต็มที่ อันนี้จะเป็นถุงน้ำนะ นี่นะคะ คือเต็นท์ใหญ่มากอะ เฉ <laughs> พาะเต็นท์ก็คือแบบนะ เปลืองเนื้อที่สุดๆเลย อันนี้เป็น ของเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่นิดจะเอามายัดในรถ คือยัดทุกซอกทุกมุมอะถ้าเอาไปเป็นถุงแบบนี้คือมันยัดไม่ได้นะคะ มันเต็มเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าจะมีถุงเสื้อผ้าเราอีกนะคะ ต้องออกเป็นชิ้นๆ ค่อยๆยัด มีเวลานะคะ เราไม่รีบ อาหาร MRE เผื่อฉุกเฉินเนาะ เผื่อหิวนะคะ แล้วเราแบบอย่างที่บอกเนาะ เราจะไปเที่ยวในป่าไปเดินเล่นนะคะ ถ้าเราหิวก็เนี่ยโอเคเลยนะสำหรับครอบครัวเรานะคะ 1 มื้อ อันนี้จะเป็นหัวเตานะ เตาแก๊ส แล้วก็อันนี้จะเป็นที่นั่ง นิดพามาดูในห้องครัวก็จะมี ลังใส่อาหารแล้วก็ของใช้ของพวกเรานะคะ คือนิดเอาลังไปด้วยอันนึงเพราะว่ามันสะดวกเวลานิดเก็บของตอนที่เราอยู่ที่เต็นท์นะ มันก็จะได้เป็นระเบียบนะคะ แล้วก็ปิดฝาได้ด้วยเนาะ แล้วก็จะมีถุงเย็นนะคะ 1 ถุงก็จะมีของในตู้เย็นนะคะ ที่นิดจะเอาใส่ถุงเย็นนี้ไปนะ เพราะว่าถุงเย็นเนี้ยเขา คือนิดเอาน้ำแข็งใส่เข้าไปอะน้ำเขาก็ไม่ละลายออกมาข้างนอกนะคะ นี่คือข้อดีนะ นิดก็เลยจะเอาไปใช้ด้วยนะคะ แล้วก็มีอันนี้จะเป็น สมุดดินสอวาดรูปของน้องซาร่านะ นี่ก็มาวางรวมไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ จะได้ไม่ลืมนะ แล้วก็จะมีพวกแบตเตอรี่สำรองนะคะสำหรับชาร์จแบตมือถือของนิดนะแล้วก็พวกขาตั้งกล้องต่างๆนะคะ ก็อยู่ในนี้ แล้วก็พวกขนมขบเคี้ยวอาหารนะคะ เผื่อว่าเด็กๆหิวในรถอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่จะต้มน้ำร้อนไปตอนเช้านะคะ ก็จะได้กิน จะได้ไม่ต้องแวะกลางทางบ่อยๆนะคะ ถ้าหิวก็มีของกินเล็กๆน้อยๆอยู่ในนี้นะ แล้วก็มีกระติกเย็นนะคะ คือนิดก็จะเอาของที่นิดใส่ตู้แช่แข็งเอาใส่ในนี้นะ แล้วก็พวกของเย็นต่างๆนะคะ อย่างเช่นพวกเครื่องดื่ม พวก ขนมต่างๆนะ ก็จะเอาใส่ในนี้ด้วยนะคะ ก็ต้องเตรียมให้พร้อม พรุ่งนี้เช้าจะได้แบบว่า คล่องมือนะ แพ็คใส่อย่างเดียวนะคะ แล้วก็เอาขึ้นรถได้เลย นิดแวะมาบ้านแม่ แม่นิดบอกว่ามีใบชะพลูเยอะ นิดก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปชุบแป้งทอดนะคะ หมักหมูแล้วก็ห่อ เนี่ยดูสิใบใหญ่ๆนะ ดูมือนิด ตั้งใจจะเอาไปสัก10ใบหรือไม่ก็15ใบนะคะ จะได้แบบ1เมนูนะ แม่นิดก็ตกแต่งสวนไปด้วย แวะมาหาแม่แป๊บหนึ่งนะคะ เก็บของที่บ้านก็ยังไม่เสร็จนะ มาเอาของนะคะ พี่ชายนี่ส่งของมาให้จากเมืองไทย
ยอดผักปังยาวเกิน
กินได้ไหมเนี่ยแม่
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ
อ๋อ นี่ก็กินได้นะ แม่ตัด
เดี๋ยวจะเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกหน่อย
อ๋อ ยอดผักปัง อันนั้นมะนาวนะคะ
ยาวเราแม่ไม่อยากให้มันยาว
นี่แหละนี่ก็เลยต้องมาเอาของนะ เพราะว่าพี่ชายเขาส่งมาให้นะคะ เดี๋ยวเขาจะเสีย ไม่งั้นก็นะ ต้องรีบกินนะคะ มีของหลายอย่างเลยพี่ส่งมา ก็กว่าจะมาถึงเรานะคะ ก็ใช้เวลาเป็นเดือนเลยคราวนี้ เพราะว่าติดอยู่ที่ สนามบินสุวรรณภูมินะ โทรไปเช็คนะคะ ติดอยู่นั่นเดือนหนึ่ง แต่ตอนที่มาส่งเนี่ย คือถึงภายใน1อาทิตย์นะ ถึงเร็วนะคะ ถ้าของส่งมา โอ้ย นิดกินไม่เป็นนะ ยอดผักปัง
อุ้ย
ไม่ค่อยกินเท่าไหร่
ต้นเดียวได้หลายยอด
เนี่ยจะมาเอาใบชะพลู งามๆมีอีกไหมเนี่ยตรงเนี้ย เหมือนเห็นตรงไหน นี่มีตรงนี้อีกหนึ่งกอ นี่ก็ใหญ่นะเนี่ย
ต้นมะกรูด
เยอะอยู่ได้อยู่เนี่ยหนึ่งเมนู
เอาตัดให้นะเอาจับ
ตัดเลยเอาแต่ใบนะ
มันก็ต้องตัดอย่างนี้เลยเนี่ยได้สองใบ
เอาแต่ใบ เอามันมียอดด้วยอ่ะตัดยอดได้เหรอ
ได้นะมันก็เตะตัดยิ่งเตะ
ตัดไม่เป็นนะไม่เคยปลูกด้วยให้แม่ตัดให้ ก็ดูอย่างที่หนูบอกอะประมาณสัก10ใบ15ใบจะได้แบบหนึ่งเมนู ถ้าน้อยเกินเดี๋ยวก็นะ เห็นแล้วก็เนาะน่ากิน ทำอย่างอื่นนิดก็ไม่รู้จะกินอะไรนะก็นี่แหละตั้งใจจะไปหมักหมูแล้วก็ห่อชุบแป้งทอด โนแมนกับปลาคุยกันอยู่ข้างนอก นู่น มีแต่ฟืนมีแต่ไม้เก่าๆเอาไว้ก่อไฟทำความอบอุ่น นี่ก็พริกสด
อันนี้แม่เพิ่งตัดให้พวกแขนเนี่ย
พริกสดเม็ดใหญ่นะเนี่ย กำลังงาม ต้นใหญ่แต่ว่าพริกไม่เยอะเท่าไหร่นะ นี่ก็พอมีอยู่
อันเม็ดมันร่วงพริก
เห็นไหม
ป้ามึงเขากวาดแม่แกะเม็ดพริกตรงเนี้ย ป้าเขากวาดกวาดกวาดแล้วมาเทเอาดินมันมาเทมันมี เม็ดพริกติดด้วย ก็เลยปล่อย
เม็ดร่วงมันร้อนเกินหรือเปล่าในนี้คือร้อนจริงๆนะ
แม่ไม่เคยเห็น
พอแล้วมั้งแม่นี่ก็เยอะแล้วนะเนี่ย นี่ก็น่าจะเกิน10กว่าใบแล้วเนี่ย เดี๋ยวเยอะเกิน เดี๋ยวเราไปเที่ยวนะคะไปแคมปิ้งกับข้าวก็จะเหลือเต็มตู้เย็นอีกอะ เอาไปแค่พอกิน นี่เป็นทั้งหมดเลยนะคะที่นิดได้มาจากบ้านแม่ฝั่งนี้พี่ชายนี่ส่งมาให้จากเมืองไทยนะก็จะมีปลาหวาน1ถุงนะคะปลาหมึกตัวเล็กๆ1ถุงอันนี้นี่ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่นะแต่ว่าพี่ชายเขาก็ส่งมาให้นะคะแล้วก็พริกลาบนะอันนี้นิดเป็นคนสั่งนะคะจากตากเลยนะแล้วก็ พริกทอดนะคะของพิมรี่พายนี่ก็นึกอยากชิมนะคือว่านิดชิมของแม่นิดแล้วนะคะแม่ซื้อจากเพื่อนที่นี่ถุงละ25ยูโรถุงละประมาณครึ่งกิโลกรัมนะหรือไม่ก็3ขีดนิดไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นถุงละ1ขีดนะก็จะมีแบบรสดั้งเดิมแล้วก็แบบ ใส่ ถั่ว เมล็ดหิมพานต์นะคะ ก็คือตัวนี้เลยเนาะเม็ดหิมพานต์ส่วนอันนี้เนี่ยเพื่อนแม่นะคะ ฝากมาให้น้องฟิโอน่ากับน้องซาร่าปีโป้ ดูสิจากร้านไทยนะคะ ที่เขาขายเขาจัดงานไทยนะคะถุงละ7ยูโรมาจากเมืองไทยก็จะราคาสูงแบบนี้แหละเนาะแล้วก็น้องฟิโอน่าเขาชอบ Pappeltee นะคะนี่ก็เลยสั่งให้พี่ชายซื้อมาให้ คือแบบถุงละน่าจะ1กิโลกรัมหรือไม่ก็ครึ่งกิโลกรัมนะคะ ถ้าใครรู้วิธีเก็บรักษาให้อยู่ได้นานๆเนี่ยช่วยบอกนิดทีนะ ไม่งั้นนี้ก็คงจะต้องใส่ตู้แช่แข็งนะคะ เพราะว่ามันใหญ่มากๆเลย คือมันเยอะนะ เนี่ยทำได้แบบน่าจะแบบ20-30 แก้วเลยนะคะแล้วก็แม่ไปงานไทยแม่บอกว่าซื้อของเยอะนะ เขาก็เลยแถมหมูหยองมาให้นะคะ4ยูโร99หรือไม่ก็6ยูโร99ไม่แน่ใจเหมือนกัน เนี่ย ก็โอเคเนาะได้เป็นของแถมนะคะ แล้วแม่ก็ซื้อเนี่ย น่าจะคล้ายๆปีโป้เหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นรสเผือกนะคะ8ยูโร99น้องซาร่าบอกไม่ชอบนะ ไม่อร่อย ส่วนน้องฟิโอน่าเดี๋ยวต้องรอดูนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ชอบเนี่ยนี่ก็จะเอาไปให้แม่คืนนะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วนิดก็ไม่กินนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ พี่ชายนี่ส่งมาให้จากเมืองไทยนะคะ แม่แบ่งมาให้1ขวดนะ คือพี่ชายนี่เขาส่งของมาให้เยอะนะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นส่วนที่แม่ให้นิดมานะคะ แล้วก็เป็นส่วนที่นิดสั่งด้วยนะแล้วก็จะมีช็อกโกแลตของเด็กๆนะคะป่าเขาซื้อมาให้ฟิโอน่ากับซาร่า แล้วก็น้ำตาลทราย10ถุงเลย1กิโลกรัม คือน่าจะลดราคานะคะป่าเขาก็เลยแบบลดก็คือแบบซื้อกันหน่ำเลยนะ แล้วก็แบ่งมาให้นิดด้วยนะคะ ส่วนตัวแล้วช่วงนี้เนี่ยก็ทำขนมบ่อยนะ ก็เนี่ยเดี๋ยวต้องได้ใช้แล้วนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดที่นิดได้มาจากบ้านแม่นะ เดี๋ยวนี้ก็จะเก็บของขึ้นรถต่อนะคะ แล้วก็เตรียมต้มน้ำร้อนเนาะ สำหรับพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวค่อยทำนะตอนนี้ถ้าทำเดี๋ยวน้ำจะเย็นซะก่อนนะคะ ก็จะเตรียมนู่นนี่นั่นนะ อย่างหอมนะคะ ก็เตรียม คือมันจะต้องแบบก่อนไปนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะขึ้นลานะคะ นี่ก็เตรียมเอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวขอเก็บของก่อนเลยแล้วกันนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ